ในค่ำคืนที่หมอกปกคลุมทั่วทั้งป่า มีวัดเก่าแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคนเชื่อว่าเมื่อก้าวข้ามประตูนั้นไป คุณจะไม่ได้กลับออกมาในฐานะคนเดิมอีกต่อไป แต่คืนนี้ ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ตัดสินใจก้าวเข้าไป โดยไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะปลุกบางสิ่งที่หลับไหลมานานหลายร้อยปี เสียงระฆังที่ไม่มีใครแตะต้องกลับดังขึ้นเอง และเงาในวิหารเริ่มขยับ สิ่งที่รอเขาอยู่ไม่ใช่พระหรือคน แต่คือความเงียบที่มีชีวิต พร้อมจะกลืนกินทุกลมหายใจของผู้ที่บุกรุกเข้าไปในวัดนั้น วัดเงียบสงัดตั้งอยู่กลางป่า หมอกบางคลอเคลียรอบเจดีย์เก่า เสียงลมพัดผ่านระฆังทองที่ขึ้นสนิม ดังกริ่งเบาๆคล้ายเสียงกระซิบจากอดีต อรุณเดินผ่านประตูไม้เก่า กลิ่นธูปจางๆลอยปะปนกับกลิ่นชื้นของไม้ผุ พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า ทุกก้าวย่างของเขาดังก้องในความว่างเปล่า เขามองไปรอบๆ ไม่มีพระไม่มีผู้คน เพียงรูปปั้นพระพุทธรูปแตกหักตั้งเรียงอยู่ ฝุ่นจับหนาจนแสงแดดสะท้อนเป็นเส้นสีทอง อรุณหยุดอยู่หน้าวิหารใหญ่ ประตูเปิดแง้มราวกับมีใครรออยู่ข้างใน เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นใจเย็นจากความมืด เหมือนมีบางสิ่งกำลังมองตอบจากภายใน เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่ไม่มีลม ทั้งที่ไม่มีมือใดแตะต้อง หัวใจของอรุณเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาก้าวเข้าไปในวิหาร แสงจากช่องหน้าต่างเล็กๆส่องตรงไปยังพระประธาน แต่ใบหน้าของพระกลับไม่เหมือนเดิม รอยยิ้มสงบแปรเปลี่ยนเป็นรอยสยะเย็นชา กลิ่นธูปแรงขึ้นทันที ควันหนาแน่นจนมองเห็นภาพเบลอภาพเบลอของใครบางคน ยืนอยู่ข้างหลังเขา ใกล้เสียจนเขารู้สึกถึงลมหายใจรดต้นคอ อรุณหันกลับไปช้าๆ ไม่มีใคร แต่เงาร่างนั้นยังปรากฏอยู่บนพื้น ยาวเหยียดจนสุดกำแพง เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง เป็นเสียงของชายชรา แต่เมื่ออรุณหันมองเขากลับเห็นเพียงรูปปั้นพระเก่า ริมฝีปากของรูปปั้นขยับช้าๆราวกับเอ่ยคำสวด มือของเขาสั่น เหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับ ความมืดค่อยๆปกคลุมทั่ววิหาร มีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกทิศทาง แสงไฟจากเทียนเล่มเดียวริบหรี่ เงาของพระประธานเริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่ตามแสง แต่ราวกับมันมีชีวิตของตัวเอง อรุณถอยหลัง แต่ประตูวิหารกลับปิดลงอย่างแรง เสียงประตูดังสะเทือนก้องทั้งวัด และในเงามืดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของเขาอย่างชัดเจน อรุณ เสียงเรียกนั้นชัดเจนจนหัวใจของอรุณแทบหยุดเต้น เสียงนั้นอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเย็นเยียบ เหมือนเสียงของคนคุ้นเคยที่เขาไม่อาจจำได้ อรุณยืนนิ่งมือสั่นกำลังตัดสินใจระหว่างจะหนีหรือจะฟัง เขาพยายามผลักประตูออก แต่บานไม้เก่ากลับแน่นราวกับมีแรงบางอย่างกดไว้จากอีกด้าน เสียงระฆังที่เคยอยู่ภายนอกกลับดังขึ้นในหัวของเขาเอง ดังขึ้นทีละครั้งทีละครั้ง จนทุกเสียงผสมกันกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่ไม่อาจแยกแยะ อรุณอุดหูไว้แน่น แต่เสียงนั้นยังคงดังในใจ ภาพในความมืดเริ่มปรากฏขึ้นตรงหน้า เงาของพระประธานขยายตัวจนสูงเกือบถึงเพดาน ดวงตาที่ปิดสนิทกลับค่อยๆเปิดขึ้น ภายในนั้นไม่มีในตามีเพียงความว่างเปล่าดำสนิท อรุณถอยหลังชนเข้ากับเสาไม้ เทียนเล่มเดียวดับลงโดยไม่มีลม และในทันทีนั้นความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเคลื่อนไปมารอบตัว เหมือนมีใครหลายคนอยู่ในนั้นกับเขา ใครอยู่ที่นั่น เสียงของเขาแผ่วเบาแทบไม่ออกจากลำคอ ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงหายใจช้าๆใกล้หู เสียงนั้นแห้งและแตกเหมือนมาจากคนที่ไม่ได้พูดมานานหลายปี กลิ่นควันธูปเปลี่ยนเป็นกลิ่นไหม้ อรุณมองลงไปเห็นเงาดำเลื้อยอยู่บนพื้น เงานั้นมีรูปร่างเหมือนคนแต่ไม่มีหัว มันคืบคลานเข้ามาช้าๆ พร้อมเสียงสวดแผ่วๆที่แทรกเข้ามาในจิตใจของเขา อรุณเริ่มวิ่ง เท้าของเขากระทบพื้นหินดังสะท้อน แต่ทุกครั้งที่เขาหันกลับไป เงานั้นยังอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าว ราวกับไม่เคยขยับแต่กลับใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขาสะดุดกับแท่นบูชาเก่า กล่องไม้ล้มลงเศษเครื่องรางกระจัดกระจาย ในกล่องนั้นมีสมุดเก่าเล่มหนึ่ง ปกหนังดำและมีตราสัญลักษณ์ของวัด เขาเปิดออกโดยไม่รู้ว่าทำไม ในนั้นมีลายมือที่อ่านยาก แต่เขาแยกได้คำหนึ่งซ้ำๆ เงาแห่งศรัทธาไม่ควรตื่น อรุณรู้สึกถึงความเย็นซึมผ่านร่างกาย และเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าปลุกมันแล้ว แสงวาบหนึ่งแทรกเข้ามาจากหน้าต่าง อรุณเห็นรอบรอบวิหารเต็มไปด้วยรูปปั้นที่เขาไม่เคยสังเกต รูปปั้นเหล่านั้นไม่ใช่พระ แต่เป็นรูปของคนในท่าทางหวาดกลัว บางรูปยกมือปิดหน้า บางรูปเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เขาก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่เท้าของเขาเหยียบลงบนอะไรบางอย่างนุ่มๆ เขาก้มลงมอง เห็นเป็นผ้าเหลืองเก่าขาดวิ่น และภายใต้ผ้านั้นคือกระดูกของมนุษย์ อรุณผงะถอยใจเต้นแรงจนแทบขาดลมหายใจ เสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจน และมีเสียงอีกเสียงหนึ่งสอดประสาน เสียงหัวเราะของหญิงสาว เสียงนั้นหวานจนทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ จากมุมมืดของวิหาร เงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวค่อยๆปรากฏ ใบหน้าของเธอซีดจนแทบโปร่งแสง ผมยาวสยายปกปิดไหล่ เธอเดินมาช้าๆแต่เท้าไม่แตะพื้น เจ้ากลับมาทำไม เธอถามด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจนในหัวของอรุณ เขาถอยหลังไปจนชนกำแพง เขาจำได้แล้ววัดนี้คือที่ที่เขาเคยมาครั้งหนึ่งตอนเด็ก ตอนนั้นมีข่าวว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งหายตัวไปในวิหารกลางป่า ไม่มีใครพบศพมีเพียงเสียงเล่าขานว่าดวงวิญญาณเธอยังอยู่ ข้าไม่ได้ตั้งใจ อรุณพูดเสียงสั่น แต่หญิงสาวค่อยๆยื่นมือออกมา นิ้วของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เจ้าเปิดทางให้พวกเราออกมา ทันใดนั้นรูปปั้นรอบวิหารเริ่มแตกทีละตัว เศษหินกระเด็นกระจาย และภายในแต่ละรูปปั้นมีเงาดำเล็ดลอดออกมา เสียงร้องไห้เสียงหัวเราะเสียงสวดผสมกันจนแทบไม่ใช่เสียงมนุษย์ อรุณพยายามหนีแต่ประตูยังปิดสนิท เขาหันไปมองหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องเข้ามาเป็นลำ และเขาเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงกลางแสง น้ำตาของเธอไหลช้าๆลงบนพื้น หยดแรกที่ตกกระทบกลายเป็นเถ้าดำทันที เจ้าต้องคืนสิ่งที่เอาไป เสียงของเธอดังก้องในหัวเขา แต่เขาไม่เข้าใจ ข้าไม่ได้เอาอะไรไป หญิงสาวยิ้มจางๆ เอาวิญญาณแห่งความสงบไป เธอชี้ไปที่สมุดเก่าที่เขายังถืออยู่ในมือ อรุณเปิดดูอีกครั้งหน้าสุดท้ายเปลี่ยนไป ตัวอักษรเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต มันรวมกันเป็นคำว่า สละ แสงจากสมุดสว่างขึ้นจนแสบตา อรุณรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดึงออกจากภายใน เสียงกรีดร้องดังสะท้อนอยู่ในหัว เขาเห็นภาพอดีตแอวบขึ้นทีละภาพ พระรูปหนึ่งกำลังทำพิธีในวิหารนี้ รอบตัวเต็มไปด้วยชาวบ้านที่ร้องขอให้ปิดผนึกบางสิ่ง และในมือของพระรูปนั้นคือสมุดเล่มเดียวกันนี้ แสงจันทร์ดับวูบ ความมืดกลับมาอีกครั้ง อรุณล้มลงกับพื้น ลมหายใจติดขัด แต่เสียงสวดมนต์กลับชัดขึ้นกว่าเดิม เขารู้ว่าเสียงนั้นไม่ได้ดังจากข้างนอก แต่มาจากในใจของเขาเอง ในเงามืดหญิงสาวในชุดขาวยื่นมือมาแตะหน้าผากของเขา เจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเงียบนี้ เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน อรุณพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก ความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่ง แม้แต่เสียงหัวใจของเขาเองก็เริ่มหายไป เงารอบตัวเคลื่อนไหวช้าๆ ค่อยๆล้อมเขาไว้จากทุกทิศทาง และในวินาทีนั้นเอง อรุณเห็นภาพของตัวเอง ยืนอยู่ในวิหารท่ามกลางความมืด ร่างกายกลายเป็นรูปปั้นหินสีเทา ใบหน้าแข็งนิ่ง ดวงตาเปิดค้างมองไปยังประตูที่ปิดตาย เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง เบาๆแต่สะเทือนถึงกระดูก และทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบ เงียบสนิทราวกับไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้นในวัดแห่งนั้นเลยแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ หมอกที่ปกคลุมรอบวัดค่อยๆจางหายไป เสียงนกเริ่มร้องขึ้นทีละตัว ทุกอย่างดูสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงวัด พวกเขาถือดอกไม้และธูปเพื่อทำบุญตามประเพณี แต่เมื่อก้าวผ่านประตูไม้เก่า ทุกคนต่างหยุดชะงักพร้อมกัน ภายในวิหารใหญ่เงียบงันเหมือนโลกหยุดหมุน รูปปั้นพระประธานกลับยิ้มสงบดังเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือรูปปั้นใหม่หนึ่งองค์ ตั้งอยู่ด้านหน้าเจาะจงในท่าทางของชายหนุ่ม ที่ดูเหมือนกำลังยกมือไหว้อย่างเคารพ หญิงชราผู้หนึ่งมองรูปปั้นนั้นนานเป็นพิเศษ เธอหรี่ตามองลึกเข้าไปในใบหน้าหิน ก่อนจะหันไปกระซิบกับคนข้างๆ หน้าคุ้นเหมือนอรุณ ลูกชายบ้านท้ายหมู่บ้าน ทุกคนเงียบ เสียงระฆังดังขึ้นช้าๆ ลมเย็นพัดผ่านทำให้ผ้าคลุมพระประธานไหวเบาๆ กลิ่นธูปเริ่มลอยขึ้นอีกครั้ง หญิงชราก้มลงจุดเทียน แสงไฟสะท้อนในดวงตาของรูปปั้นหนุ่ม และในวินาทีนั้นเองดวงตาหินข้างหนึ่งดูเหมือนจะสั่นเล็กน้อย ราวกับยังมีชีวิตอยู่ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างกระทบพระพักตร์ของพระประธาน ทำให้ทั่ววิหารสว่างขึ้น เสียงระฆังดังเป็นครั้งสุดท้าย และทุกสิ่งกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพากันออกจากวัด โดยไม่รู้เลยว่าในเงาของรูปปั้นนั้น มีดวงวิญญาณหนึ่งเฝ้ามองอยู่ รอวันที่ความเงียบจะถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง วัดเงียบสงัดกลางป่า ยังคงอยู่ในที่เดิม เงียบและรอคอย ราวกับความเงียบนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด